ขนส่งทางรถกับทางเรือแบบไหนเหมาะกว่ากัน รูปแบบการขนส่งสินค้ามีทั้งทางรถ เรือ รถไฟ และเครื่องบิน แต่รูปแบบการขนส่งที่นิยมใช้กันทั่วโลก นั่นก็คือ การขนส่งสินค้าทางรถและทางเรือ ซึ่งเป็นช่องทางการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย 2 ช่องทางหลักที่ CTW CARGO เปิดให้บริการสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการนำเข้าสินค้า การเลือกรูปแบบการขนส่ง ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะมีผลต่อระยะเวลาในการขนส่ง ต้นทุน รวมไปถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวสินค้า ในกรณีที่เลือกรูปแบบการขนส่งสินค้าไม่เหมาะสม และในคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้เข้าใจถึงความแตกต่างของรูปแบบการขนส่งทั้งสองช่องทาง เพื่อที่จะได้ตัดสินใจเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม การขนส่งทางรถหรือ EK เป็นรูปแบบที่สะดวกและมีความคล่องมากที่สุด เหมาะกับการกระจายสินค้าระยะใกล้ถึงกลาง มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเลือกเวลาและเส้นทางได้ง่าย เหมาะกับการส่งสินค้าจำนวนน้อยถึงปานกลาง ใช้ระยะเวลาในการขนส่งที่รวดเร็ว โดยใช้เวลาขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย 4-6 วันโดยประมาณ เหมาะสำหรับการขนส่งแบบเร่งด่วน แต่ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดและน้ำหนักของสินค้า ไม่เหมาะกับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนักมาก และง่ายต่อการแตกหักเสียหาย รวมถึงในด้านของต้นทุนการขนส่ง เพราะด้วยระยะเวลาการขนส่งที่รวดเร็ว ทำให้มีอัตราค่าบริการที่สูงกว่ารูปแบบการขนส่งสินค้าทางเรือ หรือ Sea ซึ่งเป็นการขนส่งสินค้าในรูปแบบที่แตกต่างกัน การขนส่งสินค้าทางเรือ ตอบโจทย์กับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนักมาก รองรับการส่งสินค้าในปริมาณมหาศาลได้ในคราวเดียว รวมถึงสินค้าที่เสี่ยงต่อการแตกหักเสียหายได้ง่าย เพราะเป็นรูปแบบการขนส่งที่มีความปลอดภัยสูง และยังมีอัตราค่าบริการที่ถูกกว่ารูปแบบการขนส่งอื่น ๆ แต่อย่างไรก็ตาม ต้องแลกมาด้วยระยะเวลาการขนส่งที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น โดยการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย ผ่านทางเรือ ใช้ระยะเวลา 12-18 วันโดยประมาณ ดังนั้นการเลือกรูปแบบการขนส่งสินค้าไม่ได้อิงจากข้อดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ทั้งระยะเวลา ต้นทุน และส่วนสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของสินค้า หากต้องการขนส่งสินค้าประเภทสินค้าแฟชั่น มีน้ำหนักเบา ชิ้นไม่ใหญ่มาก เหมาะกับการขนส่งทางรถ หากเป็นสินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ที่มีน้ำหนักมาก ขนาดใหญ่ และเสี่ยงต่อการแตกหักเสียหายได้ง่าย การขนส่งทางเรือก็จะตอบโจทย์มากกว่านั่นเอง CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย
CTW CARGO.